สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์กัน ซึ่งเนื้อหาของเรื่องนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะ ครูก็เลยแบ่งคลิปเรื่องนี้ออกเป็นสองคลิปย่อยๆ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาดูความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์ที่เราต้องรู้กันก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ครูอยากให้พวกเราลองพิจารณาโมเลกุลของน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ แอมโมเนีย แล้วก็โบรอนไตรฟลูออไรด์ ว่ามีรูปร่างโมเลกุลต่างกันไหม ทีนี้เนี่ยเด็กๆหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นรูปร่างโมเลกุลนะคะ ครูก็เลยเอามาให้ดูนะคะ ตัวบนตรงนี้นะคะ เป็นโมเลกุลของน้ำ ตรงนี้เป็นของคาร์บอนไดออกไซด์ ตรงนี้เป็นของแอมโมเนีย ตรงนี้เป็นของโบรอนไตรฟลูออไรด์ตรงนี้นะคะ สังเกตคร่าวๆเราก็จะรู้แล้วว่ารูปร่างของโมเลกุลแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีรูปร่างโมเลกุลต่างกัน เดี๋ยวเรานะคะก็จะได้เรียนต่อไปในคลิปนี้ว่าเพราะอะไรแต่ละตัวนะคะ แต่ละสารถึงมีรูปร่างโมเลกุลต่างกันค่ะ เด็กๆหลายคนอาจจะบอกว่าครูคะ โมเลกุลของสารเหล่านี้มันเล็กมากเลยค่ะ เราจะมองเห็นโมเลกุลของเขาจริงๆหรอคะนะคะ ตรงนี้เนี่ยครูก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ จริงๆแล้วสารเหล่านี้มีโมเลกุลเล็กมากๆ ดังนั้นเราก็เลยไม่สามารถพิจารณารูปร่างโมเลกุลของเขาได้โดยตรง แต่ว่าเราสามารถวิเคราะห์นะคะ รูปร่างโมเลกุลของเขาได้เนี่ย โดยเราจะใช้ตำแหน่งของคู่อิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ครูมีกิจกรรมอยากจะให้พวกเราทำนะ ถ้าใครหาอุปกรณ์ได้ลองดูนะคะ เป็นลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งสองสีด้วยกัน โดยการทดลองนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองตอนด้วยกัน ตอนแรกจะใช้ลูกโป่งสีเดียวกัน สองถึงหก ลูกนะคะ โดยหลักการปฏิบัติกิจกรรมนี้นะคะ ให้พวกเราผูกขั้วลูกโป่งเข้าด้วยกันนะคะ สองถึงหก ลูกค่อยๆทำไปทีละจำนวนนะคะ เริ่มต้นที่สองลูกก่อนเลย แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยวาดการจัดเรียงตัวของลูกโป่ง หลังจากนั้นนะคะ ก็จะให้พวกเราวาดอะตอมและพันธะที่ซ้อนทับกันบนลูกโป่ง โดยมีเงื่อนไขการวาดดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ขั้วของลูกโป่งที่ผูกติดกันจะแทนตำแหน่งของอะตอมกลาง นะคะ ต่อไปค่ะ ปลายของลูกโป่งแต่ละลูกนะคะ แทนตำแหน่งของอะตอมล้อมรอบนะคะ และสุดท้ายค่ะ เส้นตรงที่เชื่อมระหว่างอะตอมกลางกับอะตอมล้อมรอบ แทนพันธะนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้พวกเราลองเอาลูกโป่งมานะ ลองทำลองเป่าแล้วก็ลองนำมาผูกกัน สองลูกเป็นยังไง สามลูกเป็นยังไง จนถึงหก หกลูก หลังจากนั้นในจำนวนลูกโป่งแต่ละจำนวนเนี่ยให้พวกเราวาดทรงเรขาคณิตของรูปร่างโมเลกุลที่ได้นะคะ โดยให้ลากเส้นเชื่อมระหว่างอะตอมล้อมรอบอะตอมกลางนะคะ ลองดูค่ะ ตรงนี้ใครมีลูกโป่งทำได้ทำนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าใครลองนำลูกโป่งมาพันกันนะคะสำหรับสองลูกนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเส้นตรงเลยนะคะ เพราะว่าลูกโป่งแต่ละลูกเนี่ยก็จะพยายามเรียงตัวกันในทิศทางที่ให้กระจายออกจากกันให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็นเส้นตรงแบบนี้ ส่วนถ้ามีลูกโป่งสามลูกนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สังเกตว่าทั้งสามลูกก็จะกระจายไปในทิศทางที่ห่างกันให้มากที่สุดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับสี่ลูก ห้าลูก หกลูก แล้วก็ลองมาบันทึกผลการทดลองแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำหรับใครที่มีลูกโป่งและลองปฏิบัติกิจกรรมแล้วนะคะ ผลการทดลองจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าสำหรับการใช้ลูกโป่งสองลูก ขั้วผูกกันธรรมดาเขาก็จะเรียงตัวตรงๆเลยใช่ไหม ดังนั้นการวาดเนี่ย การวาดนะคะ เราก็จะวาดได้มาเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะคะรูปร่างเทียบเป็นรูปทรงเรขาคณิตก็จะเป็นเส้นตรง คือเป็นเส้นตรงแบบนี้ โอเคไหม ถ้ามีสามลูกค่ะ ลูกโป่งจะกระจายตัวไปในทิศทางที่จะห่างกับลูกอื่นมากที่สุด ดังนั้นเขาก็จะกระจายตัวเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามองเป็นสามมิติดีๆ มันคือสามเหลี่ยมที่อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะส่วนเส้นประๆตรงนี้ก็จะเชื่อมระหว่างแต่ละปลายของลูกโป่งนั่นเอง ถ้าสี่ลูกค่ะ ถ้าสี่ลูกเป็นยังไง สี่ลูกเนี่ยเขาก็จะมีหนึ่งลูกที่ขึ้นมาด้านบน ส่วนสามลูกก็จะกระจายไปในทิศทางด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะ ตรงกลางจุดตรงกลางตรงนี้นะคะ คือบริเวณขั้วของลูกโป่ง อันนี้คือลูกที่หนึ่งมาลูกที่สอง มาลูกที่สาม มาลูกที่สี่ ครูจะวาดเส้นสีแดงทับเฉพาะจากจุดตรงกลางขั้วของลูกโป่งไปยังปลายของลูกโป่งแต่ละลูกนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าลูกโป่งห้าลูก ลูกโป่งห้าลูกตรงนี้บางคนบอกว่าครูขาหนูดูแล้ว ดูยากมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สามลูกนะคะ ลูกโป่งสามลูกจะอยู่ในทิศทางนี้ ลูกโป่งสามลูกจะเหมือนเหมือน เหมือนกันที่นำลูกโป่งสามลูกปกติมาผูกกันนะคะ คือเป็นสามลูกที่อยู่ในระนาบเดียวกัน ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เบอร์หนึ่งนะ เบอร์สอง เบอร์สาม มองออกไหม หลังจากนั้นนะคะ อีกสองลูกก็จะอยู่ข้างบนค่ะ แล้วก็จะอยู่ข้างล่าง เวลาเราวาดนะคะ จากขั้วไปยังปลายของลูกโป่งก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง อันนี้คือแนว แนวระนาบเดียวกันนะ แนวสามลูกที่เป็นระนาบเดียวกัน สอง สาม แล้วก็ขึ้นข้างบนหนึ่งลูก สี่ แล้วก็ลงข้างล่างหนึ่งลูก ห้า นะคะ สุดท้ายค่ะ ถ้ามีหกลูก มีหกลูกตรงนี้นะคะ ลูกโป่งที่อยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ย จะเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนสี่ลูกนะคะ จะมีตรงนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง เห็นไหมตรงนี้นะ สาม สี่ ขึ้นข้างบนหนึ่งลูกค่ะ ลงข้างล่างหนึ่งลูกค่ะ ก็จะเป็นหกลูก ตามนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ สังเกตได้ว่าลูกโป่งแต่ละลูกเนี่ย เขาจะจัดเรียงอยู่ในทิศทางที่มีการกระจายตัวให้ห่างจากลูกโป่งลูกอื่นให้ได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นเด็กๆลองพิจารณาลูกโป่งแต่ละจำนวน การจัดเรียงตัวของลูกโป่งแต่ละจำนวน เราจะสรุปการทำกิจกรรมในตอนที่หนึ่งตรงนี้ว่ายังไงดีนะคะ ให้เด็กๆลองคิดนะ เดี๋ยวครูมีช่วยสรุปให้นะคะ มาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันนะคะ สำหรับตอนแรกนะคะ เราจะได้ลูกโป่งแทนกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนะคะอ่าระหว่างอะตอมกลางกับอะตอมที่ล้อมรอบ เมื่อนำมาผูกขั้วติดกัน เราจะพบว่าลูกโป่งแต่ละลูกเนี่ยก็จะผลักกันนะคะ เกิดการจัดตัวเป็นรูปร่างต่างๆ ทีนี้เมื่อจำนวนอะตอมล้อมรอบมากขึ้น มีจำนวนพันธะมากขึ้น ซึ่งอิเล็กตรอนในพันธะตรงนี้ก็จะยิ่งผลักกัน ส่งผลให้รูปร่างโมเลกุลนะคะ มีทิศทางของพันธะที่จะกระจายตัวให้อยู่ห่างกันมากที่สุดนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่าลูกโป่งที่พันติดกันในจำนวนต่างๆ จะส่งผลให้เกิดรูปร่างดังต่อไปนี้นะคะ สองลูกก็จะเป็นเส้นตรงนะคะ สามลูกค่ะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบนะ มันอยู่ในระนาบเดียวกัน สี่ลูกค่ะ ก็จะเป็นทรงสีหน้านะคะ ห้าลูกค่ะ ก็จะเป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหกลูกค่ะ หกลูกก็จะเป็นทรงแปดหน้านะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ตอนที่สอง ตอนนี้เนี่ยจะยากขึ้นนิดนึง โดยในการทดลองนะคะ จะให้เราใช้ลูกโป่งสองสีด้วยกัน โดยใช้สีละสองลูกมาผูกติดกันนะคะ หลักการค่ะ หลักการคือขั้วของลูกโป่งที่ผูกติดกันแทนตำแหน่งของอะตอมกลาง อันนี้เหมือนเดิม เหมือนกับตอนที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ ปลายของลูกโป่งสีที่หนึ่งแต่ละลูกแทนตำแหน่งของอะตอมล้อมรอบ นะคะ ส่วน ลูกโป่งสีที่สองแต่ละลูกนะคะจะแทนด้วยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว จริงๆแล้วเนี่ยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเรามองไม่เห็นเขาในโครงสร้างอยู่แล้ว แต่เขาก็ต้องการที่อยู่เหมือนกัน เราจึงต้องมีลูกโป่งสีหนึ่งแทนที่อยู่ของเขานะคะ แล้วเราก็เหมือนเดิมคือเส้นตรงก็จะเชื่อมระหว่างอะตอมกลางกับอะตอมล้อมรอบนะคะ แทนพันธะนั่นเอง ต่อไปนะคะสำหรับการทดลองตอนที่สองนะคะ เราจะใช้ลูกโป่งที่ต่างสีกันสี่ลูกมาพันกันไว้นะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ นะคะ ก็สังเกตว่าเขาจะมีแรงผลักนะคะ ระหว่างสองลูกบนกับสองลูกล่างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราทำการทดลองจริงๆ เอาอะตอมสี่ เอาลูกโป่งสี่ลูก สีละสองลูกมาผูกรวมกัน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ และให้เราวาดแทนสีเดียวนะคะ ซึ่งในกรณีนี้นะ ครูจะวาดแทนสีชมพู สังเกตนะคะ สีชมพูเขาจะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหม นะคะ ดังนั้นเวลาวาดนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แบบนี้ แปลว่าแม้จะมีลูกโป่งถึงสี่ลูก แต่มีตัวที่เป็นอะตอมล้อมรอบจริงๆอยู่แค่สองลูก เราก็วาดตำแหน่งนั้น สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร แม้จะมีอะตอมที่เป็นอะตอมล้อมรอบ สองจำนวน แต่เราจะไม่ได้วาดเขาเป็นเส้นตรง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ายังมีพื้นที่ที่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวต้องการอยู่ นะคะ ตรงนั้นเราจึงไม่สามารถ ไปเบียดเขาให้เป็นเส้นตรงได้ เพราะตัวอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็ต้องการพื้นที่ในการอยู่เช่นกัน นะคะ หลังจากเราทำการทดลองตอนที่สองเสร็จแล้วนะคะ มาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ลูกโป่งที่ต่างสีกันจะใช้แทนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว และอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ ซึ่งรูปร่างของโมเลกุลนะคะ เราจะพิจารณาตามตำแหน่งของอะตอมทั้งหมด แต่เราจะไม่นำตำแหน่งของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมาพิจารณานะคะ โดยแรงผลักที่เกิดจากอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงนี้นะคะ จะส่งผลต่อมุมระหว่างพันธะและรูปร่างโมเลกุลด้วย ตัวอย่างเช่นโมเลกุลที่ประกอบด้วยอะตอมล้อมรอบสองอะตอมนะคะ และก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองคู่ ทำให้รูปร่างโมเลกุลเนี่ยไม่ได้เป็นเส้นตรงแล้วนะ ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนกับที่มีแค่อะตอมล้อมรอบสองอะตอม แต่ เป็นมุมงอนะคะ มุมงอก็คือมีมุมพันธะน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะอะไร เพราะว่าเขามีแรงผลักจากลูกโป่งที่ใช้แทนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ในการผลักให้อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเนี่ยงอลงมา ไม่ได้เรียงตัวกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองค่ะ การคาดคะเนรูปร่างโมเลกุลนะคะ จากโครงสร้างลิวอิส ก็จะอาศัยการผลักกันของอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะและอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะ จะเป็นของอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ แล้วก็อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ซึ่งในการพิจารณาตรงนี้นะคะ ก็จะใช้ทฤษฎีการผลักระหว่างคู่อิเล็กตรอน ในวงเวเลนซ์ หรือเราจะเรียกชื่อภาษาอังกฤษสั้นๆว่า วี เอส อี พี อาร์ Theory ก็ได้นะคะ หลักการของทฤษฎีนี้ก็คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวจะอยู่ใกล้กับนิวเคลียสมากกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ ดังนั้นนะคะ แรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วยกัน จึงมากกว่าแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ แปลว่าเขาเป็นอิเล็กตรอนทั้งคู่ค่ะ แต่เป็นอิเล็กตรอนคนละตำแหน่งกัน จะมีแรงผลักไม่เท่ากันนะคะ โดยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวจะมีแรงผลักมากกว่านั่นเอง ดังนั้นนะคะ จะได้ความสัมพันธ์เป็นดังนี้ค่ะ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวจะมีแรงผลักมากกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ และจะมากกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยกันเอง นะคะ สำหรับคลิปนี้นะก็จะสรุปไว้ก่อนสั้นๆ เดี๋ยวเรามีพิจารณารูปร่างโมเลกุลต่อในคลิปต่อไปนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องได้สำหรับคลิปนี้ก็คือเรารู้แล้วว่ารูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์นะคะ สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีการผลักระหว่างคู่อิเล็กตรอนในวงเวเลนซ์หรือว่า วี เอส อี พี อาร์ Theory นั่นเอง ซึ่งมีหลักการก็คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวจะอยู่ใกล้นิวเคลียสมากกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ นะคะ แรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วยกัน จึงมากกว่าแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว แล้วก็มากกว่าแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยกัน นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสำหรับเรื่องนี้ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ